สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ โปรแกรมที่ผมจะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ ขอหยิบยกเกมระหว่างทีมอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับ วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างวัตฟอร์ดนะครับ เกมนี้จะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ และจะจบอย่างไรไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับสำหรับเกมคู่นี้นะครับก็ถือเป็นเกมคู่ที่น่าดูในศึกมันเดย์ไนท์เลยนะครับ เพราะทั้งสองทีมเป็นเกรดบอลใกล้เคียงสูสีกันนะครับ ทีมอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับเริ่มต้นฤดูกาลนี้นะครับด้วยการเสมอกับโบโรไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับตัวหลักๆที่จะลงเล่นในวันนี้นะครับก็จะมีทางดีนกาน่านะครับมีจอห์นสวิฟมีคาร์แลนแกลนนะครับแล้วก็รวมไปถึงทางเจสวอลเลชครับก็จะเป็น สี่ ประสานในเกมรุกของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในเกมนี้แหละครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดนะครับเกมแรกนี้ก็ถือเปิดฤดูกาลได้อย่างสวยงามเลยครับพวกเขาก็เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับตัวผู้เล่นชุดหลักในชุดนี้นะครับก็เป็นตัวที่เล่นอยู่ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับตัวหลักๆก็ยังคงอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นทางพวกจาวเปโดรนะครับนักเตะอย่างเอมานูเอลเดนนิสครับอิสไมล่าซานะครับทอมเคลเบอรี่ก็ยังอยู่กันครบนะครับยังเป็นแกนหลักของทีมวัดฟอร์มกันโดยรวมสองทีมนี้นะครับก็ถือว่าโอกาสที่จะเสมอมีสูงเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเกมนี้ถ้าเกิดให้ต้องเลือกเชียร์นะครับผมขอเลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดไปดีกว่านะครับเพราะผมชอบเกมรุกของพวกเขานะครับเอมานูเอลเดนนิส จาเปโดรนะครับรวมไปถึงอิสไมลาซานาทีนี้นะครับถ้าเกิดวัดฟอร์มการเล่นกันแล้วนะครับผมก็เชื่อพวกเขามีทีเด็ดแล้วก็มีความคมมากกว่ากองหน้าของทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับฉะนั้นเกมนี้นะครับเลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดไปดีกว่านะครับบุกมาเยือนเกมนี้เชื่อพวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าสามแต้มได้นะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ